มีแฟนยังมีแฟนยังหนูมีแฟนยัง
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมเหมือนกันพี่ไม่มี เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวไปเรื่องอีก
ยังคิดว่ากูไม่เอา
นี่มาร้องเพลงก่อน
เล่นกับไฟซะ
ใช่เดี๋ยวชวนเข้าโครงการคนละครึ่งเลย
เป็นนักร้องไหมลูก
เป็นนักแสดงสมทบค่ะ
ก็คือนักแสดงนั่นแหละถ้าเขาจะให้
นักแสดง
สมทบก็สมทบถ้าเขาให้นำก็นำ
ใช่
ใช่ไหม
บางทีเขาไม่นำเราก็เดินตามไป
เดินตามค่ะเดินตาม
พอเขานำไปปุ๊บเราเข้าสมทบ
ตกลงไม่ใช่นักร้องไม่ใช่นักร้อง
เคยทำซิงเกิลค่ะ
เอาเหรอนี่ไงออกแนวไหนซิงเกิลแนวไหนคุณ
ลูกทุ่งใต้ค่ะ
เป็นคนใต้คนใต้คนจังหวัดอะไร
ค่ะ เป็นคนลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่ง
เพชรบุรีชุมพร
ชุมพรไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยไปคนหนึ่งแล้วนี่
ชุมพรไปแล้ว
โดนนี่ไปแล้วโดนนี่โดนเละเลย
คนครึ่งที่ไหนนะพี่
ฮะ
คนครึ่งที่ไหนนะชุมพรจังหวัดอะไรนะพี่
เพชรบุรี
เพชรบุรีเพชรบุรีนี่
เพชรบุรี
คนเพชรบุรี
อำเภออะไรครับ
แกงเม็ดสตอค่ะ
อำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองค่ะ
อ๋อไม่เหน่อพูดไม่เหน่อ
ค่ะ
ใช่ไหม
ทำไมอะพี่แล้วของพี่อะที่ไหน
ท่ายางฮะอำเภอท่ายางพูดเหน่อหน่อยครับ
ซิงเกิลชื่ออะไรซิงเกิลชื่ออะไร
หอยบ้าวลบเริน
เอาแล้วแปลว่าอะไรคุณรัชนกคุณคนใต้ป่ะ
คนนครศรีธรรมราช
คนนครเนี่ยคนนครเหมือนกัน
บอกชื่อเพลงอีกทีดิ
หอยบ้าวลบเริน
คอยบ้าวรบริน
ก็คือคอยแฟนกลับบ้านค่ะ
อ๋อคอยแฟนกลับมาเอาพี่รู้ได้ไง
พี่แอดรู้
พี่เพชรบุรีพี่เหรอ
เพชรบุรีตัดใหม่พี่แอด
พอได้ ผมชอบคนตายครับผมชอบคนตายครับ
อ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว
ชอบยิ่งตายอยู่สวยๆนี่ชอบมา
นี่
เมียก็เป็นคนใต้ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่คนกรุงเทพครับ
อ้าวทำไมไปชอบผู้หญิงคนใต้
เพื่อนอยู่คนใต้เยอะเพื่อนโรงเรียนชาวใต้เยอะ
เอาพี่แอดแหลงเป็นก็ไม่บอกน้อง
เขาเด็กแหลงเป็นแหลงได้มึงก็ไม่ได้
พี่ไก่ถามจริงพี่อยู่ใต้นี่ใต้ทางด่วนไหมพี่
เห็นกูไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกว่าดิ
แต่เขาชอบให้ชาวมาเพราะอะไรไหมเป็นรุ่นน้องด่าได้ไม่งั้นอ่ะไม่ใช่รุ่นน้อง คนอื่นแก่เขาหมดเลยอ่ะ
ไม่สุภาพก็ไม่ได้
ขอบคุณนะไก่ด้วยอวยพรอีกแล้ว
มีแฟนยังมีแฟนยังหนูมีแฟนยัง
ค่ะ
ยังใช่ไหมเหมือนกันพี่ไม่มี
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวไปเรื่องอีก
ยังคิดว่ากูไม่เอา
นี่มาร้องเพลงก่อน
เล่นกับไฟซะ
ใช่เดี๋ยวชวนเข้าโครงการคนละครึ่งเลย
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน